สบายดีทุกคน มื้อนี้จอยก็สิมารีวิวแบบแต่งกินอยู่นาเด้อทุกคน จอยแต่งกินมื้อนี้อยู่นาคนเดียวบ่มีหยังกิน จอยก็เลยต้องไปเก็บผักกาดมาซุบกินเด้ อยู่นาคนเดียวมื้อพักผ่อน เฮ็ดเวียกมาหลายมื้อ มื้อนี้ก็เลยต้องพักผ่อน บ่มีหยังกิน อยู่นาคนเดียวก็เลยต้องไปเก็บผักกาดแล้วก็มาซุบกินผักกาดที่ตัวเองปลูกไว้ แล้วเบิ่งคลิปเต็มกันเลย เว้าแล้วกะไป สบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้จอยก็สิมารีวิวแบบไปเก็บผักกาดมาซุบกินสวยเด้อ มื้อนี้จอยก็อยู่นาคนเดียวบ่มีหยังกิน มื้อนี้มื้อพักผ่อน เนื่องจากเฮ็ดเวียกมาหลายมื้อ จอยก็มื้อนี้ต้องได้พักผ่อน เมื่อยแด่ เกิบก็บ่มีเกิบใส่ เกิบขาดหมด ก็ได้เอาเกิบน้องสาวมาถือ น้องสาวบ่อยู่ก็เลยเอาลักเอาเกิบมาถือเลย เพราะว่าเกิบจอยก็ขาดแด่ <laughs> อันนี้จอยก็มาเก็บผักกาดอยู่ในสวนที่จอยปลูกไว้เด้อทุกคน ช่วงนี้ฝนก็ตกแบบ ฝนก็ตกแบบตลอดแหละ ก็เลยแบบบ่ได้เข้ามาสวนเลย แต่มื้อนี้แบบบ่มี แบบมื้อนี้อยากกินแบบบ่มีหยังกิน ก็เลยต้องมาเก็บผักอยู่ในสวนเด้อพี่น้อง เปลี่ยนคำว่าทุกคนมาใส่คำว่าพี่น้อง <laughs> เฮาก็เก็บผักไปเรื่อยๆเด้อทุกคน อุ๊ย ผิดตลอด เว้าสไตล์ของตัวเองเลย เว้าว่าพี่น้องมันบ่ค่อยเข้า เว้าเป็นทุกคนเลย หลังจากจอยก็เก็บอันผักหมดแล้ว จอยก็สิออกมาทางนอกเด้อทุกคน เพราะว่าจอยก็สิมาล้างเด้บัดนี้ หลังจากเก็บผักมาแล้วก็มาล้าง ล้างอยู่ในแบบคลองน้ำ แบบอีหยังเกาะ เขาว่าแม่น้ำลำธารแบบนี้ แบบเป็นลำธาร แบบน้ำที่แบบไหลตลอดกาลอยู่ในหมู่บ้าน อันนี้จะแม่นน้ำดวนหมู่บ้านจอย แต่ก่อนจะเป็นบ้านดวนเหนือ เพราะว่าขึ้นกับชื่อน้ำดวน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ย้ายอยู่แบบหลายบ้านมาโฮมกัน ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านปากขันเด้ทุกคน ปากขัน เมืองน้ำบาก แขวงหลวงพระบาง ตอนนี้จอยก็สิล้างผัก สำหรับผักที่จอยเก็บมานี่ก็สิแม่นผักกาดก้านลาว จอยปลูกเองเด้อทุกคน แล้วก็เที่ยวมาใส่ฝุ่น จนมาช่วงสองอาทิตย์ผ่านมานี่คือบ่ได้มาหดน้ำเลย เพราะว่าฝนตกทุกมื้อทุกมื้อเลย มาช่วงนี้มันมามื้อนี้มันหากะมาแดดมื้อเดียวนี่เด้ มื้อนี้ก็เลยแบบมาเก็บผักไปแต่งกิน หลังจากจอยล้างผักหมดแล้ว บัดนี้จอยก็สิมาตัดต่อไปบ่อนที่แต่งกินเลยทุกคน มาฮอดเฮือน แบบมาฮอดเถียงนาแล้ว จอยก็ต้องมาดังไฟก่อน ก่อนสิแต่งกิน มื้อนี้จอยก็สิเฮ็ดซุปเอาเด้อทุกคน บ่ได้แกงเด้อผักกาดสำหรับมื้อนี้ จอยก็อย่างแรกก็ดังไฟก่อน หลังจากเฮาดังไฟแล้วแล้ว เฮาก็สิได้ไปเอาน้ำแบบใส่ในหม้อค้าง เกียมสิต้มผักเด้ เฮาก็เอาน้ำใส่ในหม้อแบบเต็มหม้อแล้วก็สิได้ไปยกไปค้างทุกคน เฮาก็สิค้างหม้อไว้ก่อน ค้างหม้อแบบเกียมสิต้มผัก หลังจากนั้นผักเบิ่งมันก็คือก้านใหญ่ใบใหญ่แฮง จอยก็ต้องมาซอยให้มันเป็นใบน้อยเด้อทุกคน เพราะว่าผักกาดมันใบใหญ่แฮง ซุบก็สิลำบาก เฮาก็ต้องซอยให้มันเป็นใบแบบน้อยๆ เวลากินก็สบายแน่แบบนี้ ผักก็คืองามแฮง ขนาดบ่แม่นฤดูกาลปลูกผักเด้ แต่ว่าผักก็งามๆ แต่ว่าหลังจากจอยซอยผักหมดแล้ว ระหว่างถ้าหม้อฟด จอยก็สิได้เอาขิงไปล้างทุกคน เพราะว่าซุบผักมื้อนี้จอยก็สิเอาขิงตำใส่ เฮาบ่ได้ใส่ข่าเด้ ซุบผักกาดเขาจะใส่ขิงอยู่บ้าน จอยก็เอาขิงใส่ในครกแล้วก็เริ่มตำเด้ทุกคน ตำให้มันแหลกเท่าที่เฮาต้องการ เฮาก็ตำไปเรื่อยๆ แนวใดมันสิแหลก หลังจากเราตำขิงไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็แหลกแล้วก็เอาผักเทียมใส่อีกเพราะว่าจอยก็ลืมผักเทียมใส่นำกันจอยก็เลยเอาผักเทียมใส่ตามหลังเอาหัวผักเทียมใส่เด้อทุกคนหลังจากนั้นก็ตำต่อไป ตำให้มันแหลกแล้วก็หลังจากมันได้แหลกที่ต้องการแล้วก็เอาไว้บัดนี้ก็คือไปดังไฟใส่หม้อแล้วก็เปิดเบิ่งหม้อว่ามันฟดหรือบ่ฟดอิหยังแบบนี้มันก็ คือยังแบบยังบ่ฟดนะจ๊ะก็ต้อง มาห้อยมักเผ็ดเกียมจีมักมักเอือดเด้อยู่บ้านจอยเอิ้นมักเอือด ห้อยมักเอือดจีแบบใส่ซุปผักนี่ล่ะ หลังจากห้อยมักเอือดแล้วก็สิดังไฟใส่แบบนี้ดังไฟใส่แล้วเปิดเบิ่งหม้อก็คือยังบ่ฟดเทื่อหม้อมันก็คือเฮิงฟดแห้งเลยหลังจากนั้นจอยก็ไปนั่งพักอยู่นอกเพราะอยู่ทางในเรือนครัวมันร้อนแห้งแล้วก็เข้ามาเบิ่งอีกก็คือมันฟดแล้วก็เลยต้อง บัดนี้ก็สิได้เอาผักใส่แล้วทุกคนหม้อเราสิเริ่มต้มผักแล้วเด้จอยมากินคนเดียวแต่ว่าจอยเอามาโคตรหลายเลยจนเต็มสา <laughs> เพราะว่าจอยแบบ มาอยากกินข้าวเด้เก็บส่ำใดก็คือยังน้อย <laughs> เอามาใส่แบบต้มแล้วตอนนี้หลังจากนั้นก็คนๆมันลงไปให้มันน้ำท่วมแล้วก็ปิดไว้หลังจากนั้นก็ดังไฟใส่แล้วก็ เข้าไปนั่งพักผ่อนอยู่นอกมันร้อนเด้หลังจากโดนไปสักพักหนึ่งแล้วก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็มาฟื้นบัดนี้ มาฟื้นผักให้ทางกล่องขึ้นทางเทิงทางเทิงลงทางกล่องแบบนี้ หลังจากนั้นก็ไปพักผ่อนอีกหลังจากพักผ่อนแล้วหึงแล้วก็เข้ามาเบิ่งผักมันก็คือเละเปื่อยแล้วทุกคนหลังจากนี้เราก็สิได้ปรุงได้ ปรุงไปเราก็ได้ทอกทิ่มน้ำมันเพราะว่าสิซุปเด้เฉพาะมื้อนี้ผักกาดหลังจากนั้นจ้าก็มาจี่มักเผ็ดต่อเกียมสิซุปผัก จีบ่เอิ้นมักเผ็ดแหน่มักเอือดแหน่ <laughs> มักเผ็ดมันอยู่ในเมืองเขาจะเอิ้นมักเผ็ดแต่ว่าเฉพาะอยู่บ้านจอยแท้เขาจะเอิ้นมักเอือดเด้อทุกคน หลังจากจี่แล้วแล้วจอยก็สิได้มาตำใส่น้ำขิงกับผักเทียมที่จอยตำเมื่อกี้นั่นล่ะ เราตำให้มันเข้ากันสำหรับเครื่องปรุงเด้อันนี้ ตำไปตำมามันก็คือแหลกได้พอสมควรแล้วก็สิได้เริ่มซุปผักเราก็สิเอาหม้อลงมามันก็คนเบิ่งผักก่อนให้มัน เข้าแบบเกิดเข้าเกลือหยังแบบนี้หลังจากนั้นแล้วก็เอาเกลือใส่ เฉพาะซุปผักมื้อนี้ก็แบบง่ายๆเลยแบบบ้านๆของหมู่บ้านแบบบ่แม่นของหมู่บ้านแต่ของครอบครัว <laughs> เอาเกลือใส่แป้งนัวใส่แบบนี้แล้วก็เอาเครื่องหอมที่เราตำมาจะมีขิงมักเผ็ดแล้วก็ผักเทียมเด้อทุกคนเอา ใส่หลังจากนั้นเราก็โคเล่โคเล่หรือว่าอยู่บ้านจอยจะเอิ้นคนคนคนบ่ได้เอิ้นโคเล่เด้ <laughs> คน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 ให้มันเข้ากันเอาไม้ถูเด้คน หลังจากโดนแล้วเราก็ลองชิมเบิ่งว่ามันจอบหรือว่าบ่จอบคันบ่จอบเราก็เติมใหม่แต่ว่าจอยเอาใส่ก็คือรอบแรกคือจอบเลยทุกคนแซ่บแล้วหลังจากนี้เราก็คือแล้วแล้วฮอดเวลาสิกินข้าวแล้วก็ จะเอาออกไปกินอยู่ทางนอกอยู่ในโต๊ะอยู่กองหลังข้างหน้าเลยเราก็ เอาตักใส่ถ้วยบัดนี้เกียมสิกินข้าวแล้วผักกาด ก็แบบนี้แหละทุกคนหน้าตาที่ซุปมาอยู่ทางเนื้อเรือนครัวมันก็สิมืดก็บ่ค่อยแจ้งแต่ว่ามาทางนอกมันคือแจ้งแฮงเลยเพราะว่ามัน ทางนอกมันบ่ได้มืดเด้อยู่ใน สาธารณะ อันนี้ก็คือแล้วแล้วก็สิได้เริ่มจัดบ่อนกินข้าวทุกคน ปกติจอยก็บ่เคยจัดบ่อนกินข้าวให้เบิ่ง มีแต่กินเลย แต่อันนี้ก็คือจัดให้เลย เวลากินข้าวก็ต้องจัด เราแบบตั้งกล้องเอาได้อยู่คนเดียว กินคนเดียว เพราะว่าคันเราบ่ตั้งกล้องมันก็สิบ่มีผู้ใดถ่ายให้แบบนี้ล่ะ เวลาถ่ายคลิปก็ถ่ายคนเดียว มาเด้อทุกคน กินข้าวนำกัน หลังจากนี้จอยก็สิได้เริ่มกินข้าวแล้วเด้อทุกคน กินมันก็แซ่บแต่อยู่เด้ แต่ว่าเสียดายแบบแมงไม้หลายแฮงว่าช่วงนี้ฤดูฝนอยู่ในเถียงนา จักแมงไม้ตัวอีหยังฮู้โคตรหลาย แมงวันแมงผึ้งอีหยังก็มีหมดช่วงนี้ เป็นผู้ใดยังบ่กินข้าวก็มากินนำกันได้เด้อทุกคน แซ่บๆ สำหรับคลิปมื้อนี้จอยถ่ายไปถ่ายมาทุกคน จอยก็สิได้ขอจบเด้อทุกคน เพราะว่าอันการถ่ายคลิปของจอยมันคลิปอันนี้โคตรยาว แต่ว่าจอยมาตัดยังเหลือแต่ หกเจ็ด นาทีเอง ถ่ายทั้งหมดมี สี่สิบ ปลายนาทีพุ้น <laughs> มาตัดยังเหลือ เจ็ด นาที แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน เว้าแล้วกะไป บ๊ายบาย พบกันใหม่เด้อ